สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เป็นวางแผนเทรดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งนะครับ ก็เมื่อวานพี่ๆ ที พี แบบสวยๆเลยนะครับผมก็เริ่มกันเลยครับผม แผนการเทรดของทองคำแล้วก็ Euro USD นะครับ ภาพรวมปัจจุบันนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับผมภาพรวมปัจจุบันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับ Time Frame Day นะครับยังคง High ต่ำ Low ต่ำลงแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเด้ง sell อย่างเดียวนะครับใน Time Frame Day ส่วน สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมีการนะครับเบรกลงไปพี่เบรกลงไปด้านล่างใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาด้านบน เมื่อคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าเทรดตรงนี้ครับผมก็โดน stop loss ไปนะครับ แต่ว่าอันที่จริงนะครับผมกรณีที่มันเบรกแล้ว fall กลับลงมาแบบนี้เราต้อง sell กลับลงมานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยโดน stop loss ไปแล้วก็เรียกว่าโดนมุดกลับลงมาแล้วกันนะครับ ก็คือ ม้วนกลับลงมาผมเอาอีกนะครับแถวๆนี้นะครับ ก็เลยได้กำไรกลับมานั่นเองนะครับ ก็มันต้องดูหน้างานด้วยนะครับในการเทรดนะครับผม สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ อี เอ็ม เอ บอกว่าอย่างไร อี เอ็ม เอ นะครับบอกว่าตรงนี้ผมเด้งขึ้นม้วนคืนแล้วกด sell อ่ามันก็จะได้กำไรนะครับ แต่ว่า time frame หนึ่ง ชั่วโมงครับผมตรงนี้ครับผมมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ในส่วนของกราฟเนี่ยมันวิ่งตัดเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ แต่ว่าภาพรวมใหญ่นะครับยังอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมปัจจุบันนะครับ หากเราจะเทรดสวนเทรนครับผมเด้งกลับลงมาด้านล่าง เราจะหาจังหวะในการ buy ส่วนถ้าเกิดว่ามันเด้งกลับขึ้นไปด้านบน เราจะหาจังหวะในการ sell นะครับ ภาพรวมปัจจุบันครับผมก็จะเห็นว่ามันจะมีพวก demand supply อยู่แถวๆนี้นะครับ ก็คือเป็น supply ของ drop base drop ประมาณนี้อ่ารวบไว้ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ดังนั้นครับผมเวลาเราทำแบบนี้ไว้ มันก็จะเห็นว่าเราต้องเข้าโซนไหนครับผม ถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นแบบนี้เราจะหาจังหวะในการ sell แต่ถ้าเกิดว่าเด้งลงเนี่ย เราจะมาหาจังหวะในการ buy หน้าโซนล่างเลยครับผม ล่างนี่เลยนะ ล่างๆแถวๆนี้เลยนะครับผม เราจะหาจังหวะในการ buy แถวๆนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้ถ้าจะ buy เนี่ย ก็คือย่อกลับลงมา มีสัญญาณ buy ก็ buy แต่ถ้าเกิดว่าณปัจจุบันครับผม ภาพรวมณปัจจุบัน ตอนนี้ณเวลานี้ครับผม หากเด้งขึ้นนะครับ เราจะทำการ sell เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมปัจจุบันตอนนี้นะครับผม ถ้าเด้งม้วนกลับขึ้นไปแบบนี้เราจะทำการเล่นหน้า sell แล้วก็เอาลงมาขายที่ด้านล่างนะครับ หนึ่งถึงสองร้อย จุดก็ได้ครับผมไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับแผน Euro USD ถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นแล้วทุบลงนะครับ เราจะทำการ sell นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงมาด้านล่างแล้วดีดตัวกลับเราก็จะ buy สวนเทรนขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทองคำเป็นอย่างไรครับผม Day หนึ่งนะครับ ก็ high ต่ำ low ต่ำแต่ภาพใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ลงมาแนวรับสำคัญนะครับ หลุด สองพันยี่สิบ มาแล้วครับผมแนวรับอีกหนึ่งแนวก็จะเป็น สอง ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ สี่ ชั่วโมงเป็นอย่างไรครับผม สี่ ชั่วโมงเนี่ยเด้งกลับลงมาหาแนวรับณโซนบริเวณนี้ครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเด้งกลับลงมาและมีสัญญาณกลับตัว เราจะหาจังหวะในการ buy ครับพี่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเด้งกลับมาแบบนี้เราจะหาจังหวะในการ buy แต่มันเป็นมันเป็น buy ที่สวนเทรนถ้าเกิดว่าเอาสวยใน time frame สี่ ชั่วโมงหน้าปัจจุบันเนี่ยรอให้มันเด้งขึ้นแล้ว sell สวยกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าแผนตาม setup นะครับก็คือใต้เส้น อี เอ็ม เอ แบบนี้นะครับ เราจะเด้งขึ้นแล้ว sell ลงต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะสวนเทรนเนี่ยก็จะมีสัญญาณ buy ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ากลับตัวมีสัญญาณ buy เราก็ buy ไปดู หนึ่ง ชั่วโมงเป็นอย่างไร หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ทุกเส้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยกรณีที่มันเด้งขึ้นครับผมเราจะเด้งขึ้นแล้วทำการ sell นะครับ กรณีตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันกลับตัวแบบนี้แล้วเด้งขึ้นแบบนี้ เราค่อยจะหาจังหวะในการ buy สวนเทรนนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้เทรดตามเทรนมากกว่าก็คือตรงนี้เด้งขึ้นแล้วเราก็ sell นั่นเองนะครับ แผนเมื่อวานก็เรียกว่าได้เต็มสวิงได้เต็มบั้งเลยครับผมอ่าประมาณนี้โซน sell ก็จะอยู่ยังคงอยู่ณโซนบริเวณแถวๆนี้ครับผมอ่าโซน sell เนี่ย จะอยู่ณโซนบริเวณแถวๆนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเด้งขึ้นก็ sell ไปนะครับ ย่อกลับลงมาก็ buy นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะ buy ตัวนี้นะ มันเป็นการ buy เพื่อสวนเทรนพี่พี่ไหม มาสวน trend trend สี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเด้งขึ้น sell นะครับ